คิดถึงเกมนี้กันไหมเนี่ย Pogo Cat ครับโหลดมาเล่นใหม่อีกรอบนึง ไม่แน่ใจว่ามันจะส่งผลให้กับเกม The Battle Cat ในปัจจุบันหรือเปล่านะว่าถ้าเราลบไปแล้วอ่ะแล้วเรากลับมาเล่นใหม่อ่ะเราจะได้ของรางวัล อีกหรือเปล่านะครับอ่ะลองดู ก็เดี๋ยวจะพยายามเล่น ให้หายคิดถึงบ้างแล้วกัน คลิปนี้ก็มา เก็บ อ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ quest แรกนะครับ ภารกิจแรกเออมาลุย ดึง แต่ผมจำได้นะว่าก่อนนั้นเนี่ยผมเล่นไปอ่ะผมไปตุยตอน โคมไฟอันที่สามสิบสองก่อนถึงสามสิบสองตลอดเลยนะ ยังหาวิธีผ่านไม่ได้ก็เลย เล่นเอาแค่เก็บไอ้ตั๋วทองครับแค่อันเดียว <laughs> ล่วงเลย เก็บตั๋วทองได้ครบผมก็ลบทิ้งไปเลย อ่ะเดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวลองทำ quest ดูซิว่ามันมี quest อะไรให้เราเล่นบ้างนะครับไม่แน่ใจว่ายังมีคนเล่นเกมนี้กันอยู่หรือเปล่านะ อีกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่ไม่ทราบนะครับเกมนี้แจกของที่เอาไว้ใช้ในเกม The Battle Cats ด้วยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีอาหารกระป๋องแมวหลายกระป๋องมากทุกคนแล้วก็มีตั๋วทองให้ด้วยนะครับ มีสมบัติแมวอะไรแบบเนี้ยด้วยนะก็ลองไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับกับเกม Battle Cats นะใช่ป่ะ Pogo Cat Pogo Cat พูดผิด ชื่อเกม Pogo Cat นะครับ ไปโหลดมาได้ มีทั้ง Android แล้วก็ iOS นะ อะดึงอะดึง เล่นง่ายๆครับแค่กดตึ้งมันก็จะกระโดดใช่ไหมแล้ว ไอ้ฉากมันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆแล้วก็ต้องกระโดด ให้แบบ ไม่ให้ร่วงไปในรูอ่ะ ดึงอะดึง คือตัวหลักเราจะเป็น Pogo Cat นะครับแต่หลังจากนั้นพอเราสุ่ม เปิดประตูแคปซูลอย่างเงี้ยมันก็จะมีแมวหลายตัวมาให้ซึ่งแต่ละตัวก็จะมี stat แตกต่างกันนะ เออซึ่งอธิบายไม่ถูกเหมือนกันเดี๋ยวต้องลองไปเล่นกันดูครับ เก็บ combo ให้ได้เยอะ คือมันจะมี quest หลายอันนะบางทีก็แบบว่าให้เราไป ที่โคมไฟสามสิบสองให้ได้นะเก็บนกอย่างเงี้ยให้ได้สิบตัวอะไรแบบเนี้ยครับ หรือไม่ก็เก็บ combo ให้ได้ยี่สิบอันสามสิบอันอะไรก็ว่าไปนะ ซึ่งเอาจริงผมก็เล่นได้ไม่หมดหรอก <laughs> เพราะเราไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นนะเราเล่นแบบเรื่อยๆเอาแค่สนุกสนุกพอ อย่างอันนี้รู้สึกว่าจะเก็บแต้มให้ได้เหรียญนะครับงงไหมคือให้คะแนนรวม ตอนจบ เวลาเราตุยแล้วอ่ะมันก็จะไปรวมคะแนนใช่ไหมแล้วก็แปลงคะแนนมาเป็นเหรียญ นะครับ ตึงๆ อืม ตุย เนี่ย เดี๋ยวมันจะแปลงเป็นเหรียญครับ ได้เหรียญทั้งหมด ยี่สิบสอง อัน คือ quest แรกก็คือ mission แรกนะ คือให้เราเก็บเหรียญให้ได้ ห้าสิบ อันครับ จะทำได้หรือเปล่าไม่รู้ อ่ะ เดี๋ยวลองดู กระดึบ อืม เกือบ ดีนะว่ามันเด้ง เด้งได้ รู้สึกว่าจะเด้งได้สองรอบนะ ตอนหนึ่งครั้งในการกระโดดนะครับ ก็กะจังหวะกันให้ดี ส่วนผมนั้น ยิ่งเวลาลนๆนี่คือทำอะไรไม่ค่อยถูกครับ จะตุยก็เป็นเรื่องปกตินะเกมนี้ ไปหาโหลดกันได้นะครับ ชื่อเกมว่า Pogo Cat นะครับ ดึงมาดึง ก็เดี๋ยวจะทำคลิปมาคลิปละ mission พอแค่แบบให้ดูเล่นๆครับ คลายเครียดเล่นๆ หรือดูแล้วเครียดกว่าเดิมก็ไม่รู้ ไปดึง ตึง ดูซิว่ารอบนี้เราจะไปได้ไกลสุดเท่าไหร่นะครับ แต่จริงๆก็ตุยตรงที่สามสองตลอดนะ กับยี่สิบกว่าๆนิดนึงอ่ะ เฮ้ย มีผลไม้ด้วย ทุกอย่างล้วนล้วนแล้วแต่เป็นแต้มนะทุกคน เนี่ย ไม่ว่าเราจะเก็บนกได้นะครับ แมวอะไรก็สักอย่างเนี่ยนะ ที่มันมีปีกเนี่ย ยังไม่เคยเจอหรือเจอแล้วก็ไม่รู้นะครับ หรือจะเก็บผลไม้ได้ หรือจะหรือจะเก็บไอ้เจมพวกนี้ได้นะเอ้ย อืม เกือบยี่สิบสองแล้ว ล่อแร่เหมือนกันนะ กระโดดแบบล่อแร่เหมือนกันนะ เออ ทุกคนถ้าเราอัพ stat นี่เราก็เล่นง่ายขึ้นนะครับ นี่ผมยังไม่ได้อัพ stat เลยอ่าโอเค ผ่านอันแรกแล้วทุกคน ได้เหรียญนะครับ ห้าพันเหรียญ เดี๋ยวเราไปสุ่มแคปซูลกันดีกว่า มีสุ่มนะทุกคนเหมือนเกมนั้นเลย เกม The Battle Cats นี่ไง อีเวนต์หน้าเดี๋ยวค่อยว่ากัน mission หน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ เอา mission นี้ก่อน ได้แมว Box Cat มานะครับ แมวที่ชอบถูกทรมานเนาะ ตัวต่อไป ดึง Bones Cat ตัวนี้ผมมีหรือยังวะ จำไม่ได้อะ มีแล้วมั้ง ตัวต่อไป อ๋อ Shaman Cat stat ดีหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตัวต่อไปครับ อ่ะ อ้าว ซ้ำ เวรกรรม เปิดมาก็ซ้ำเลยเหรอ เนี่ยทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ มีสเกตมี stat ให้ลองเล่นด้วย ลองไปโหลดกันมาเล่นดูนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อย่าลืมไปโหลดกันนะ